สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ มื้อนี้มาค่ำแน่พี่น้องเพิ่งเลิกงาน เลิกงานค่ำครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการครอบครองกล้วยไม้ป่าและก็การ จำหน่ายกล้วยไม้ป่าเนี่ยแหละครับ สำหรับกล้วยไม้ป่านะครับพี่น้อง ถ้ามันเกิดอยู่ในที่ดิน กรรมสิทธิ์เฮานะครับคือพวกโฉนด หรือนสสามเนี่ย ต้องเกิดโดยธรรมชาตินั่นนะครับบ่แม่นว่าพี่น้องไปหาซื้อมาแล้วก็เอามาแขวนมาติดไว้นะครับคือมันต้องเกิดเองของมันโดยธรรมชาติเนี่ย เขาจะถือว่าบ่แม่นของป่า เพราะบ่ถือว่าเป็นของป่าพ่อแม่พี่น้องก็สามารถครอบครองได้โดยบ่ผิดกฎหมายนะครับบ่ต้องไปขอใบอนุญาตนะครับ แต่ว่าถ้ากล้วยไม้ มันเกิดอยู่ในป่าสงวนบาดนี้ครับ หรือ อุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยนะครับซึ่งมันเกิดเองตามธรรมชาติของมันเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเขาไปเก็บหานะครับ มาขายหรือว่าเก็บหามาตกแต่งบ้านอย่างของพี่น้องเนี่ยนะครับ โดยพลการนะครับโดย บ่ได้ไปขออนุญาต นะครับกล้วยไม้เหล่านั้นเขาถือว่าเป็นของป่านะครับ แต่พอพ่อแม่พี่น้องเขาไปเก็บหาโดยบ่ได้รับอนุญาตพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมีความผิดฐานเก็บหาของป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต นะครับ แล้วถ้าเก็บมาจำนวนมากๆก็ผิดฐานครอบครองของป่าโดยบ่ได้รับอนุญาตอีกนะครับผม ซึ่งเมื่อมันเป็นของป่าเนี่ย นะครับ มันก็ต้องมีการควบคุมปริมาณการครอบครองว่า สามารถครอบครองได้ กี่ต้นจึงจะบ่ผิดกฎหมายนะครับ กล้วยไม้ป่าเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องมีครอบครอง ไว้นะครับเพื่อ ปลูกไว้นำในบ้านในหยังโดยบ่ได้แม่นเพื่อการค้าเนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าจะต้องบ่เกินยี่สิบต้นต่อหนึ่งครอบครัวนะครับผม จำไว้นะครับจะต้องบ่เกินยี่สิบต้นต่อหนึ่งครอบครัว ถ้าเพื่อการค้าเนี่ยกฎหมายบอกว่าไม่ว่าจำนวนเท่าใด ต้องได้รับอนุญาต นะครับ ฉะนั้นถ้าดูตามเนื้อหาตรงนี้แล้ว พ่อแม่พี่น้องครอบครองแค่ ต้นเดียวเพื่อการค้าเนี่ยพ่อพี่น้องก็สามารถที่จะถูกดำเนินคดีได้ทันทีนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่พบเห็นกันบ่อยๆก็คือ อ่า พี่น้องที่เพิ่นไปเที่ยวตามตลาด ตามแนวชายแดนหรือตลาดคลองถมตลาดนัดทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีพี่น้องเฮาบางส่วนไปเอาหากล้วยไม้มาวางขายกันนะครับ เราก็พากันไปเห็นเรามันงามก็ซื้อเอานะครับมันสิเอากลับมาปลูกนำบ้านนำหยังนะครับ ถ้าพี่น้องซื้อมาจำนวนมากๆนะครับเวลานำติดรถติดลามาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วนะครับบางคนออกมาเป็นกระสอบจังซี่นะครับ เขาจะถามหาเอกสารการครอบครองของป่ากับพี่น้อง และเอกสารการนำของป่าเคลื่อนที่ก็คือพวกใบเบิกทางนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มี เจ้าหน้าที่เขาสามารถดำเนินคดีครับพ่อแม่พี่น้องฐานครอบครองของป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต ฐานนำของป่าเคลื่อนที่โดยบ่มีใบเบิกทางเห็นบ่ครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่ไปหาเก็บกล้วยไม้ป่าตาม ป่าสงวนตามอุทยานตามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเอามาวางขายเนี่ย นะครับ เวลาเจ้าหน้าที่เขาไปถามหาใบอนุญาตนี่ นะครับ บ่มีนะครับเขาก็จะดำเนินคดีฐานครอบครองของป่า ฐาน ขายของป่าโดยบ่ได้รับอนุญาตมานี่พี่น้องบางคนอาจจะว่าเออถ้างั้นนั้น จะไปขออนุญาตให้มันถูกต้องได้บ่ป่าไม้นะครับ ตรงนี้นะครับเวลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเก็บหาของป่าในป่าสงวนในอุทยานในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ พ่อแม่พี่น้องจะเอาไปขออนุญาตนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อ่าเขาก็จะต้องให้พ่อแม่พี่น้องเขากรอกที่ไปที่มาของกล้วยไม้ว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายบ่นะครับ พ่อแม่พี่น้องจะไปกรอกว่าโอ้เขาไปเก็บในป่าสงวนในอุทยานในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเขาบ่ออกใบอนุญาตให้ได้หรอกครับ เดี๋ยวเขาก็จะดำเนินคดีกับพี่น้องอีกนะครับผมนั่นแหละครับเห็นบ่ ฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ชอบเลี้ยงกล้วยไม้ชอบปลูกกล้วยไม้ไว้นำบ้านนะครับ ถ้าจะซื้อกล้วยไม้นะครับเราต้องซื้อจากแหล่งที่เขาได้รับอนุญาตถูกต้องนะครับในการจำหน่ายในการครอบครองนะครับ เช่นถ้า อาจะซื้อแถวตาม ตลาดตามแนวชายแดนก็ต้องเบิ่งว่าเขานำเขามาถูกต้องบ่ได้ผ่านขั้นตอนการเสียภาษีศุลกากรบ่นะครับ เพื่อเวลาเรานำเคลื่อนที่เราจะได้เอาเอกสารเหล่านั้นไปขอออกใบเบิกทางในการครอบครองของป่าในการนำของป่าเคลื่อนที่ได้นะครับผม นี่แหละเห็นบ่ครับว่า กฎหมายป่าไม้เนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เรื่องพวกนี้แหละครับ ฉะนั้นนะครับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อผมจะได้นำ ประสบการณ์จากการที่ผมเห็นในการทำงานของผมว่าพ่อแม่พี่น้อง ถูกดำเนินคดีแบบใดเกี่ยวกับเรื่องใดอย่างนี้แล้วนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายป่าไม้มาตราใดข้อใดผมก็สิได้เอามาบอกเล่าแบบภาษาบ้านๆเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อพี่น้องเฮาจะได้บ่ไปกระทำผิดกันถูกดำเนินคดีเดือดร้อนกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองหรือคนรอบข้างนะครับสำหรับมื้อนี้คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ